ม
หาหมอ
อืม
ว่ากระโซ่
<laughs> ผู้ว่าก็คือว่าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แถวแพงสุหมองสุบอนสุภูสุคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาส้มพี่น้องพอกันอีกคลิปสอง เพราะว่าฟังลาวฟังไทยหรือว่าทางต่างประเทศยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบชาแนล นี่ก็มานั่งอยู่เฮือนนั่นสะออนพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาแต่งานแจก ก็พักผ่อนก็จักหน่อยก็สิลงอัน ลงถ่ายคลิป อัน ลงถ่ายคลิปซาร่าเฮาให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอน้อมกราบนมัสการพระอาจารย์โทนถอนมณีวงศ์เนาะพี่น้อง อยู่ทางเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บอกว่าสะโบว่า ให้ไป อัปเดตให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นเบิ่งแหละพี่น้องว่า เฮ็ดเพดานฮอดไสแล้ว เฮ็ดไปฮอดขั้นใดแล้วเนาะ แล้วก็ ก่อนอื่นก็ขอ ขอแผ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย อันนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เพิ่น สายบุญ อยากมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันเนาะพี่น้องกะ ขอส่วนเชิญเนาะพี่น้องบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลทั้งนอกประเทศหรือในประเทศ ก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกัน เจ้าภาพเพดานบอหรือว่าเจ้าภาพพัดลมบอแล้วก็ เจ้าภาพทางสายไพ่บอเนาะเพิ่นสิยกย้ายสายไพ่ คือพระอาโจอาโจ เว้าก่อนคือพระอาจารย์โทนเว้าแหละพี่น้องเอ้ยสิ ย้ายสายไพ่อัน แฮงสูงออกจากอ่า ศาลาเฮาเนาะมันอันตรายเพิ่นว่าเอาไว้กันเพิ่นสิย้ายออกมาใส่เสาต่างหาก อันก็ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันเนาะ มาเฮ็ดบุญทำทาน เจ้าภาพ เพดานตอนนี้ก็กำลังตีเพดานอ้อมข้าง ก็ ตีเพดานออกรอบนอกแล้วแล้วก็ตีทางในบ่ ตีทางในแล้วแล้วก็สิใส่หลอดฟืนหลอดไฟติดพัดลมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ สายฟืนสายไฟก็คันมีเจ้าภาพมานี่ก็อันเจ้าภาพคันมีเจ้าภาพสิอันนั้นก็เพิ่นก็สิย้ายเลยย้ายสายไฟออกมาเลยเฮ็ดให้มันเรียบร้อยทีเดียว แต่ว่างบประมาณก็หลายเนาะพี่น้องบ่จักตีเพดานบ่จัก อันค่าสร้าง ซื้ออุปกรณ์เนาะแล้วก็ อ่าย้ายย้ายไผนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย สามสี่หมื่นพู้นสี่หมื่นประมาณนั้น พระอาจารย์โทนเพิ่นว่าสี่หมื่น อ่าขอเชิญชวนเด้อผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดที่ อ่ามีกำลัง มีกำลังพอเนาะ มีกำลังหลาย ที่อยาก สวยทางวัดทางว่า เอ่อสวยสร้างศาลาให้มันสำเร็จไวๆสิได้เสลิมฉลองเนาะพี่น้องเนาะก็ขอเชิญชวน มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว สะโบสิไปถ่าย ให้เบิ่งให้ส้ม ค่ะแล้วเบิ่งรับส้มไปนำกันเนาะพี่น้องว่าเขาเจ้าเฮ็ดไปเหาะใส่แล้วเนาะตอนนี้เฮาก็สบายดีสะออน
สวัสดีพี่น้อง
พาไปเลาะวัด พาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะวัดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งซะก่อนบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อได้พาแต่เฮ็ดนี่ งัวสองโตวนี่เจ้าน่ะ อยู่ไสซะสิ
เฮ้ยฟังก่อน
เออ เอาเฮ้ยยาคู่น่ะไผเอาเพิ่นไปอันน่ะเฮ้ย เอาไปแล้วพี่น้อง บ่ทันได้มาจักเทื่อพาแต่ติดเพดานรอบนอก โอ้เข้ามาก็งามแล้วเนาะหัวแจกบ้านเฮาพะจังพะงาม
นี่มีไม้นางลาดนี่เมื่อนี้จะว่า เป็นตีที่ไล่มาถึงจัก
เออ เขาเจ้าเฮ็ดไวเนาะเฮ้ย ถือ เออ สังพงามแท้นี่ วัดบ้านเฮานี่ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้วัดงามปานนี้เนาะพี่น้อง
เด็กมาเป็นใหญ่วะ
ส่ำวัดในเมืองเนาะเฮ้ย ส่ำหอเทวดาเนาะเฮ้ยเนาะอือ หอเงินหอคำ ใสเออ อันมันคือแนมบ่เห็นเนาะ อ๋อสิทาสีหยังเนาะนี่
ทาสีในหมองนั่นแหละ ในหมองละมั้งในหมองอัน สีสาวในหมองละมั้ง หมองหัวสาวอันนี้ นี่ว่าหมองเทคานกันนะ
อืม อืม อันเดียวว่าทาสีเพดาน บ่ได้ทาบ่
ยังมาเละเลยยังติดยังเย็น
สี ยังสิติดหยังอีก
ไม่ยังไม่ยังมันในหมองในหมองดูมันฮะ เอิ้นไม่ยังไม่เหมาะ
อ๋อสิติดไม้หมอก เนี่ยเขาเจ้าก็เฮ็ดไปนำแล้วบ่แม่นติ น่ะเขาเจ้าก็ติดไปนำน่ะ ไม้อันเก็บมุมมันน่ะ
บ่สว่างวะ
อือบ่สว่างปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยมันมืดฟ้ามืดฝน ตีเพดานรอบนอก มันต้อง อืม มันมืดมันมัวเด้อพี่น้องเอ้ยภาพก็ได้
บ่ได้มืดผ้าเมื่อพ้น
ฝนอยากตก อืม ตีอันภายข้างเหนือนี่อันถือว่าแล้วแหละเนาะ ตีแล้วแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังเสร็จยังเสริมบ่แต่อาจสิว่ายังสิเก็บรายละเอียดนะเฮ้ย
อืม
เพิ่นสิบ่ทันแล้วคัก โอ้เฮ็ดไวเฮ้ยสร้าง เนี่ยพระก็บ่อยู่พระก็ไปโรงหมอว่าซะพี่น้องเอ้ย พระก็ป่วย บ่ฮู้เพิ่นสิทาสีอีกบ่เพดานนี่คือแนวใด
คิดนึงมันเขาจะเห็นเนาะ
อืม ถือว่าไวเติบ อืมทางหัวนี่ก็แล้วแหละพี่น้อง ทางหลังนี่ก็แล้วแล้ว พระก็เงียบเหงาเออวัดก็เงียบเหงาพระบ่อยู่ มืดผ้ามืดพ้นเก็บภาพถ่ายให้กะภาพก็บ่งาม ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย เออเฮาก็แล้วแค่นี้อันแค่นี้ อืม ไม่ลังล้านบ่พอว่าซั่น ประกาศให้ชาวบ้านเอาลงมาอีก เดี๋ยวเสร็จลังล้านไปทางพุ่นบัดนี้ อืมบ่ทันแล้วพี่น้อง เฮาก็แล้วด้านเหนือ เฮาก็แล้วด้านเหนือนี่แต่ว่าถ่ายก็ยังค่ามันค่าไม้ลังล้านพี่น้องเอ้ย มันบ่เห็น ค่าไม้ลังล้าน ภาพก็มืดมัว สร้างก็บ่ได้มามื้อนี้ฝนก็ตกลิน เฮาก็ตีได้สองด้าน ยังอีกอัน ยังอีกด้านทางหน้ากับด้านทางนี้เนาะเฮ้ย ก็แล้ว เออเขาจะเฮ็ด แล้วก็เข้าในบัดนี้ ก็บ่หึงเนาะ
เล็กมันก็บ่ถึงเนาะ
อืม
พอดีกระเทินเนาะ
อืม เออเขาจะเอาหางเล็กนี่ย่อไปย่อมาบ่
เออ
อืม มื้อนี้สร้างก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย สร้างบ่ใช่เฮ้ยสร้างหยุด
นักเรียนก็บ่ฮู้
อืม
แบบว่ามันมีลังๆเขาเจ้าเห็นบ่ได้เด็กขึ้นมาก็สิมาได้ คันมีใหม่มา บ่ได้ชาวบ้านชาวเมืองนำมาเฮ็ดได้
อืม เฮาก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง
เจ้าก็รับผิดชอบเองเขาเจ้าก็ตีเองเขาเจ้า
นี่ เออ เฮาก็ได้ไม้น้อยหนึ่ง
สี่คนเขาเจ้าก็เรียกคนหนึ่งคุดคนหนึ่ง
ตีอันทางนอกแล้วแล้วก็สิเข้าทางในด้วยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ดึงสายไฟเขาอันนี้โดยตรง
ก่อนตีเพดานก็ต้องดึงออกได้เนาะ
ถึงว่าพระอาจารย์โทนเพิ่นว่าอยากเอาสายไฟออกก่อน เพิ่นว่าสายไฟมันบ่ได้มีหลักเลยไปดึงเขาอันนี้โดยตรงสายไฟแรงสูง
อันตรายเนาะ
อันตรายสมมุติไฟช็อตไฟไหม้ก็ มันบ่คุ้มได้เงินย้ายสายไฟนี่ประมาณเออสี่หมื่นแม่นบ่ บัดเฮาสร้างศาลาได้บัดนี้ เบิดเป็นเท่าใด
มันจะได้แสนบ่
เออเบิดเท่าใดแสน สมมุติมันช็อตมันไหม้มามันก็บ่คุ้มหั้นนะ ทางใดได้เพิ่นก็สิย้ายออกพระอาจารย์โทนทางใดเพิ่นก็บ่ปล่อยไว้ มันบ่คุ้มมันเสี่ยงมันอันตราย เนาะพี่น้อง ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งกับมันบ่ทันได้แล้วเนาะ เอาไว้มันแล้วสะโบสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ เพราะว่าสร้างก็บ่อยู่คันแม่นเฮาเฮามาตอนสร้างเหตุนำเนาะ
อืมไปถามเขาจะเอาเนาะ
มันจังสิคักเนาะ
อืม
มือเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็ <laughs> โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย โฮ้ยโฮ้ย มือเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็ ให้มันแจ้งมันใสกว่านี้นะท้องฟ้านะมันมืดเนาะเฮ้ย
เออนะ
มันมืดมันมัวพี่น้องมันแนมบ่เห็น พระสงฆ์ก็บ่อยู่สร้างก็บ่อยู่ อากาศก็บ่ดี เลี้ยงงัวก็ได้ถูกน้ำงัวน้ำควายหางัวก็บ่เป็นราคา บ่หลายได้โตละหมื่นคือตะกี้นะเฮ้ยโตแปดเก้าพันเนาะ ซุมื้อนี่โอ้ยคู่ละห้าหกพัน แม่กับลูกก็ห้าหกพันจักได้หรือบ่ งัวถูก
เจ้าคือบ่เกี่ยวให้กิน บ่เลี้ยงนะฮะเกี่ยว
มีให้เกี่ยวอยู่บ่หยัง
นี่
อืม <laughs> เกี่ยวบ่เต็มสอบจักเทื่อ
ตัวละสอบละสอบมานอนหั่น
อา จักไปเอาในไสเผื่อสิเต็มสอบ
โอ้ยขั้นหนึ่งก็เต็มเลยครับ
อืมเจ้าเก่งเนาะ ข่อยคือกันข่อยเกี่ยวก็เผื่อสิได้สอบ ตัวละสอบละสอบว่าซะ ตัวละสอบตัวละสอบแล้วก็ ให้กินแล้วก็นอน
นอน
อืม
อิ่มบ่อิ่มเรื่องของมึง
อืม
จะอิ่มอยู่ได้เลย
อืม
มึงคิดเองมันจะได้หรือว่ามึงละสอบ
อืม
ตัวหนึ่ง